วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่น Ishar กันนะครับ ตัวที่หลายๆคนเนี่ยพูดถึงแล้วก็ขอกันเข้ามานะครับ อยากให้ผมเล่นมากๆฮีโร่ตัวนี้ แต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้เอามาเล่นในตำแหน่งของป่าหรือว่า roam ผมจะเอามาเล่นในตำแหน่งของ mid lane หรือว่า mage นั่นเอง มุมมองของผมกับตัว Ishar เนี่ยผมไม่ได้มองว่า Ishar เนี่ยเก่งเวอร์ แล้วก็ไม่ได้มองว่าอ่อน มันเป็นตัวที่ค่อนข้าง เหมือนมากังก้านะครับผม หยิบมาเนี่ยต้องเล่น timing ในช่วงต้นเกมให้ได้นะครับ เพราะว่า late game ไปแล้วเนี่ยตัวมันเนี่ยประสิทธิภาพเนี่ยอ่อนลงเยอะเลย ถ้าช่วงต้นเกมกลางเกมเนี่ยคือเก่งมากครับ เป็นตัวที่เวทโหด ตีแรงครับผมตีป้อมก็ไวครับ ถ้าเกิดได้โถมเกมนะครับผมมีเพื่อนพาเล่นนะ ก็เป็นตัวที่โถมเกมเถื่อนมากในช่วงต้นเกมนะครับ แล้วก็เป็นตัวเนี่ยที่เข้าไปบูลลี่ป่าฝั่งตรงข้ามได้ดีมากๆเลยนะครับผมก็ในเกมนี้เนี่ยผมจะเล่นแบบสไตล์นั้นด้วยนะครับ แล้วถ้ามาอยู่ๆตัวของ Ishar เนี่ยมาถึงเก่งขึ้นมานะครับผมก็มีการปรับผมคิดว่าไม่น่าใช่ bug นะ น่าจะเป็นการปรับเพราะว่าตัวของ Ishar เนี่ยมันแทบจะไม่มี meta ของ Ishar เลยนะ คนแทบจะไม่ค่อยเล่นเลยฮีโร่ตัวนี้ ด้วยความที่ตัวเฟอร์บอลก็ตายง่ายนะครับผม damage ก็ไม่ได้จ่ายไวขนาดนั้น แล้วแถมตัวแม่อย่างตัวของ Ishar เองเนี่ยมันก็ไม่ได้เก่งอะไรด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีการ buff Ishar แหละให้มันเล่นได้นะครับ และถ้าถามผมว่า Ishar เนี่ยมันเหมาะกับทีมแบบไหนต้องบอกเลยว่าเหมาะกับสำหรับปาร์ตี้ที่แบบกด 2 กด 3 นะ ไม่เหมาะสำหรับโซโล่เลย เพราะว่าหยิบ Ishar มาเนี่ยก็อย่างที่ผมได้บอกนะ มันจะต้องเล่นโถมฝั่งตรงข้ามเท่านั้นคือแล้วถ้าเกิดเรากดโซโล่ไปเนี่ยแล้วเพื่อนไม่โถมด้วยเราโถมคนเดียวเนี่ย อันนี้ก็แย่อยู่นะครับ ผมก็เลยมองว่า pick Ishar เนี่ยมันเป็น pick ที่ค่อนข้าง YOLO อยู่นะ มันไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะต้องโถมเกมให้ได้อะแต่ถ้าเกิดทีมแบบ ไม่รู้ไม่ชี้ต่างคนต่างเล่น อันนี้หยิบ Ishar มาเนี่ย ก็ชนะยากนะครับผม โอเค แต่ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมในตัวเกมเนี่ย ผมฝากทุกคนเนี่ยช่วยกันกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์หรือว่ากดแชร์คลิปนี้หน่อยนะครับผมคลิปเนี่ยจะได้เปิดการมองเห็นนะ ผู้คนเนี่ยจะได้มองเห็นคลิปของช่องเราได้ง่ายขึ้นนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหา ID เกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง 200,000 คน สนใจติดต่อทางเพจได้เลยครับ Khanthep เว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมโทรศัพท์มือถือหรือว่าเกม PC อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆ ที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ www.khanthep.in.th สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่ Ishar กันนะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งของ mid lane นะครับ ก็มาดูการเดินเกมของ Ishar mid lane นะว่าจะเดินเกมแบบไหนนะครับสำหรับตัวละครอย่าง Ishar เนี่ยมันถูกออกแบบมาให้ซัดอย่างเดียวเลยนะครับ Ishar เนี่ยเป็นตัวที่เก่งตั้งแต่ในช่วงต้นเกมเลยนะครับผมคือต้นเกมเวลหนึ่งเนี่ยเหมือนเรามี 2 คนน่ะ <laughs> คือมีเฟอร์บอลอีกตัวหนึ่งที่มันเป็นเหมือนฮีโร่นะครับแล้วก็มีตัวเราด้วย โอ้โหหายไปแล้วผม คือตีมี่ครับยืนรับ damage Ishar ไม่ไหวครับผมแล้วแถมยังมีเอลสูยิงแล้วมีซูมอัดหน้าด้วยนะครับ อ่ะตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเวทป่านะครับผมเราจะเวทตัวเล็กนะถ้าเกิดแบบเรายังไม่รู้จะเดินไหนจริงๆเนี่ยการเวทป่าเนี่ยคือเป็นสิ่งที่ทำได้ครับสำหรับตัวของ Ishar ดูนะ มันตีไวมากครับ creep โบะโบะโปะโปะโปะดูดิ แป๊บเดียวครับ creep ตาย ประมาณแบบ น่าจะประมาณ3วิแค่นั้นนะ creep ตายเลยนะครับผมเป็นไง โหดมากครับต้นเกม Ishar มานาคอสอยาก test damage เหรออยาก test damage เหรอนาคอสเอาไปครึ่งหลอด เราสามารถดึง skill 2กลับมาครับ แล้วก็ปา skill 1เข้าไปตบนาคอสต่อแล้วตอนนี้นาคอสเจ็บมากครับผม ลูกเรากลับมาไม่ได้ครับผมก็ ต้องรอ cooldown นะครับ วิธีเรียกให้เฟอร์บอลกลับมาเนี่ยก็คือกด skill 2ครับเฟอร์บอลเนี่ยจะวิ่งกลับมาเลยตอนที่เฟอร์บอลวิ่งกลับมาด้วย skill 2เนี่ยจะไม่โดน damage ด้วยนะเฟอร์บอลจะเป็นอมตะนะครับผมแต่ถ้าเกิดแบบเราเรียกกลับโดยการที่เราเดินออกนอกระยะเนี่ยเฟอร์บอลมันจะค่อยๆกลับมาครับแต่ตอนที่ เดินออกนอกระยะเนี่ยเฟอร์บอลเราสามารถโดน damage ได้นะครับผม ก็สรุปสั้นๆเลยครับผม skill 2กดแล้วเฟอร์บอลจะไม่โดน damage แต่ถ้าเราเดินออกมานอกระยะเฟอร์บอลจะโดน damage เข้าใจประมาณนี้นะครับ แล้วก็ skill 1เนี่ย skill 1เนี่ยคือสามารถเก็บ stack ได้เหมือนอิลูเมียนะ พอเก็บ stack ครบ skill เนี่ยจะอัปเกรดนะครับตอนปา skill 1ไปเนี่ยมันจะมีเห็ดมาขวางทางแล้วก็จะติด stun ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองปาให้ดูนะ ต้องปาใส่ฮีโร่เท่านั้นนะครับ ไม่เป็นไรทุกคนคือนาคอยเขาออกไปเราก็ใช้เฟอร์บอลตีดูดิ หวดอย่างโหด ตบทีละ270อ่ะ และขังจะมายังไงตีมี่แล้วตีมี่ไม่น่าจะรอดแล้วครับผมปล่อย skill 1ไปไล่ตีไล่ตบไล่ตีครับผมตีมี่หนีผมกด1แล้วเข้าไปล้วงหมัดเข้าไปครับตรงนั้นหายไปเลยครับแล้ว โอเมนจับ แล้วเราก็เอาเฟอร์บี้เข้าไปตบโบ๊ะบะอุ้ยถ้าเกิดนาคอสนี่ไม่กด ulti นี่น่าจะไม่รอดแล้วนะครับ ตัวอย่างเถื่อนต้นเกม ที่ต้องให้พี่เขาเลยครับ เราไปเวทต่อได้นะ เพราะว่านาคอสเนี่ยเจ็บอยู่ใช่ไหมเราจำได้ กด skill 1ยัดเข้าพุ่มไปเลยครับแล้วเข้าไปต่อยต่อยดึง skill 2กลับมาครับแล้วต่อยกด1อีกต่อยต่อยเรียบร้อยครับผม โอ้บุลาดฟิกเข้ามาสับโอ้ ผมลืมบอกอีกหนึ่งอย่างครับตอนที่ skill ตอนที่เรากด skill 2เนี่ยตัวเราจะวิ่งไวด้วยนะครับแล้วก็จะเพิ่มเกราะด้วยนะแล้วตอนที่เฟอร์บอลเนี่ยมันวิ่งเข้ามาหาเราเนี่ยมันจะทำการ knock up ศัตรูด้วยนะครับผม ก็เป็น skill stun 1 skill นะ เวลาที่แบบว่า แม่โดนตีอ่ะก็เรียกลูกกลับมาแล้วลูกกลับมาแล้วก็มาซัด uppercut หนึ่งทีประมาณนั้นนะครับ ulti เนี่ยเราจะขังศัตรูอยู่ในวงได้นะแต่ไม่สามารถเดินออกได้แต่ว่าจะ flick หรือว่ากระโดดออกได้นะครับผม กด skill 2ครับเพื่อวิ่งไวครับแล้วก็ขังทันทีตบตบตีพี่ตายครับผม ย้ำครับย้ำครับโอเมนดึงสวยตรงนี้ต่อยตีพี่หายครับ เดินขึ้นไปครับเดินขึ้นไปครับเอาเฟอร์บอลเข้าไปตบต่อยตีโอ้อุกาลีถึกมีเกาะครับผมตรงนี้ดึงกลับมาก่อน นาคอสเหมือนจะวนกลับมานะครับ อ๋อไม่ถึง อย่างนี้เราเสียเลยนะ เอาผมนึกว่านาคอสจะเช็คพุ่มผม ผมก็เลยกด2โอ้ แล้วมันกด punish กด punish ตายไปเลยคือเฟอร์บอลเนี่ยมันนับว่าเป็น creep นะเพราะฉะนั้นเนี่ย punish ใส่เฟอร์บอลเนี่ยคือแรงมากนะครับ ในเกมนี้ผมเลือกออก item เป็นออฟมาจายนะครับผมก็อยากได้พลังเวทเยอะๆนะเพราะว่าถ้าเกิดยิ่งเราพลังเวทเยอะเนี่ยตัวของเฟอร์บอลเนี่ยมันจะตบแรงเข้าไปด้วยนะครับผม แล้ว item ชิ้นนี้ได้ลด cooldown ได้เลือดด้วยครับดีเลย เนี่ยเราสามารถตีอย่างเงี้ยแล้วก็ให้ลูกเข้าไปตบดูดีเกียนปะโคตรเกียน นะเขาบอกกันไงอะเอามาเดอยากกันใช่ไหมอยากกันใช่ไหมปา skill หนึ่งดักโป๊ะเรียบร้อยครับต่อยนะเขาตายไปด้วยครับ ได้ทั้งป้อมไปทั้งคน คือต้นเกมมันเถื่อนแบบนี้แหละถ้ามาคนเดียวนี่คือสู้ไม่ได้อะต้องลุมเพราะว่าก็เหมือนเรามี2คนอะ วาง ulti ดักไปครับผมแล้วตายไปเลยครับ ulti นี่สร้าง damage ด้วยนะ ตรงนี้นี่เรายึดบูนาคอสแล้วนะเนี่ยทุกคนถ้าแบบเนี้ย ตีครับ เฮ้ยมูหลาดกำลังเดินมานะนิ่งไว้ครับนิ่งไว้ครับ นิ่งไว้ครับ skill 2 skill 1กำลังจะมาปึ๊บต่อย <laughs> ยังไม่ทันได้ต่อย คือถ้าเกิดเรา skill 1โดนเนี่ยไอเฟอร์บอลของเราเนี่ยมันจะกระโดดพุ่งเหล่าเข้าไปซัดทันทีนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดปาใส่ creep มันก็จะไม่กระโดดเข้าไปนะ ถ้าเกิดทำความเข้าใจของ skill แล้วเนี่ยผมว่าก็เล่นฮีโร่ตัวนี้ออกมาได้ไม่ยากนะครับ ถ้าดูคลิปนี้ผมว่าน่าจะเข้าใจเลยแหละ ตัวมันเกรียนจังวะ คือผมก็เพิ่งลองหยิบมาเล่นนะสำหรับตัวนี้ ก็ยังไม่ได้เล่นบ่อยอะไร แต่เกรียนจริง ต้นเกมนี้เอาให้จัดอะ ดูดินาคอสแบบไม่ไหวดึงกลับมาครับ พอลูกจะตายก็ดึงกลับมา เก็บ stack กับ creep ไอ้ stack ตอน skill 1อัปเกรดเนี่ยมันไม่สามารถวางเห็ดขึ้นมา ใส่ creep ได้นะมัน stun แต่กับฮีโร่เท่านั้นนะครับ อ่ะโหจับได้แล้วตายคาป้อมเลย ตอนเข้าไปเนี่ยเราสามารถกด2เพื่อวิ่งไวครับแล้วก็เข้าไปขังแบบนี้ยัด1เติม damage เฮ้ยเฟอร์บอลลูก ตีกาลีสิจ๊ะสวยงามดึงกลับมา ไม่จำเป็นต้องเข้าไปเจ็บตัวครับผม ให้เฟอร์บอลจัดการเรียกว่านายสั่งลุย ลุยไปเลยลูกสวย double kill เล่นตัวอีชาเนี่ยพยายามอย่าเดินเอาตัวเองเข้าไปตีนะพยายามแบบใช้ skill 1อ่ะชี้เป้าให้เฟอร์บอลเข้าไปตี อ้าวตายได้เนี่ย ตายได้นะนายโป๊ะโป๊ะโป๊ะ ต่อยทีละพัน ต่อยทีละพันเลยเหรอ โอ้ยยอนจะไปไหวอะยอนเลือดประมาณ 5-6 พันแค่นั้นแหละ ไม่ไหวแล้วครับผม ผมได้มาเป็นอาโกนี่นะครับ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นมงกุฎนะครับ ถ้าเกิดเราเล่นต้นเกมได้แบบนี้ เราก็ควรจะคุมเกมไม่ได้แล้วก็เอาป้อมไม่ได้นะ เพราะว่า late game เราจะลำบากเลย เวลาจะขึ้นบ้านก็พยายามแบบเอาเฟอร์บอลอะเข้าไปต่อยป้อมนะครับ แบบนี้เลย เฮ้ยแต่ว่า ได้ไหมผมอยากจะขังยอนสักหนึ่งที ต่อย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  เอ้าอุ้ยทำไมกลับมาก่อนอะ ทำไมไม่ต่อยยอนให้ตายอะ อันนี้ถือว่าเลี้ยงเหรอ <laughs> ไอ้เฟอร์บอลเป็นคนใจดีแบบนี้ด้วยเหรอ ใจดีนะลูกเราเนี่ย จริงๆอ่ะคือมันสามารถ backdoor ได้เลยนะ แต่ว่าตอนที่เราจะเข้าไปตีเนี่ยก็ต้องดูดีๆด้วย stun ครับ stun ครับ stun ครับ ผมไม่อยากเข้าไปตีมั่วซั่วเพราะว่าตอนที่เราเดินเข้าไปตีเนี่ยฝั่งตรงข้ามก็จะเห็นตอนที่เราเดินเข้าไปใช่ปะเขาก็จะรอรับเรานะครับ เพราะฉะนั้นจะเดินเข้าไปตีเนี่ยก็ต้องดูดีๆด้วยนะ ไม่ใช่แบบมัน backdoor ได้ก็จริงนะครับผม คือมันจะโดนป้อมตีเบาลงอ่ะ ไม่ดิ มันจะไม่เหมือนฮีโร่นะครับที่ป้อมมันจะตีแรงขึ้นอ่ะ อันนี้มันเป็น creep ไง damage มันก็จะเท่าเดิมตลอดนะครับ แต่ว่าเราก็จะตีป้อมเบาด้วยนะ ก็ต้องดูจังหวะเข้าไป เพราะว่าตอนที่เราเดินเข้าไปเนี่ย เราจะติด slow ด้วยนะครับ ถ้าออกมาไม่ได้นี่ก็คือตายนะครับผม ตัว Ishar มันไม่มี skill หนีนะ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าเกิดมันไม่มีจังหวะให้ได้เข้าไปตีจริงๆก็ยังไม่ต้องทำก็ได้ครับ ในการ backdoor อ่ะเลี้ยงไปเลี้ยงไปครับเลี้ยงไปครับ เห็นปะ มันโดนป้อมตีเบามากเลยนะ ตีมี่อยู่ปะ ผมตีได้เลยไหมเนี่ย นี่น่าจะไม่มีคนอู้มาแล้วมาแล้ว เห็นปะเห็นปะ ถ้าเกิดเราเข้าไปชาร์จเนี่ยเขามาทันทีครับ แต่ว่านาคอส โอ้ยตีมี่มันชุบทันนะ เกิดมาผมก็เอาไม่ได้ด้วย ค่อนข้างระวังป้อมนะ แต่ผมบอกเลยนะ ถ้าเกิดเรายังเอาป้อมไม่ได้สักทางเหนื่อย ulti อุ้ย ดูเดอร์ ulti ไม่ทันนะ เราคุมบูนะ เก็บ stack กับ creep ครับ วิธีเล่นมันก็จะประมาณนี้นะต้องถือ stack ตลอดนะครับ เวลาเจอคือมันจะได้ stun ไปเลย เราใช้เฟอร์บอลต่อไป กดตีธรรมดาเนี่ยคือแค่กดตีธรรมดาก็เหมือนเป็นการชี้เป้าให้เฟอร์วันคือมันเข้าไปตีกันนะ แล้วผมขังไงอุ้ย ถ้าขังโดนนะบอกเลยว่า น่าจะได้ฟิกกาลีอ่ะแต่ถ้ากาลีไม่มีฟิกก็อาจจะตายได้เลยนะครับ ดึงครับค่อยๆดึงไฟค่อยๆดึงไฟครับผม skill ไม่โดน ดึงไฟมา skill ไป โอเมนยังไงจับแล้ว จับแล้วตรงนี้ก็หวดครับผม สวยมากลูกพ่อ นะคอนเข้ามานัวตรงนี้เข้าไปต่อย ถอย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 ก่อน เปิดบอลผมเข้าไปสาวหมัดไม่ไหวเยอะเกิน เราไม่ค่อยชอบมูลาดเท่าไหร่นะ โอเค น่าจะไม่ได้ วิ่งจบบ้านไม่ได้ ต่อย นัว นัวหมัดนัวหมัดหมัดชุด มาแล้วมันมากันแล้วมันมากันแล้วทุกคนมันมากันแล้วทุกคน โอ้เกือบได้นะขอได้นิดเดียวนิดเดียวถ้าเกิดไม่มีเพื่อนมาเราอาจจะได้ก็ได้นะ คุมครับนาคอสนี่แทบจะไม่ได้เห็นบูป่ะ <laughs> เราคุมบูนี้ผมขอ อันนี้ของเราเนี่ย damage เต็มตัวนะแต่โดนล้วงก็ตายเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็เล่นระยะเอา จะโดนล้วงง่ายๆคือจะเข้าไปล้วงยอนเนี่ยมันไม่ได้จะง่ายขนาดนั้นนะเรามีโอกาสที่จะโดนแบบยอน2ลูกตายได้นะครับแล้วเขาก็มีโอกาสที่จะชุบได้ คือถ้าเกิดมันไม่ใช่ตีบี้เนี่ย ก็น่าจะดี แต่เมื่อกี้นี้คิลเดอร์นี่ โดนบุหลาสับจนตายคือผมโผล่ไม่ได้นะโผล่ไปผมก็ทำอะไรบุหลาไม่ได้คือยังไงมันก็กลับไปอยู่ดี ผมแค่จะรอยอนนะถ้าเกิดยอนเดินมาจังหวะเมื่อกี้นี้ผมน่าจะเอาได้อะ เลือด 2,000 เราน่าจะตีไหวนะเข้าไปลูก โป๊ะป้าโป๊ะเรียบร้อยครับเอามาหนึ่งทาง โอเค เราปลอบใจเราได้หนึ่งทางนะ ยอนเล่นระยะมากเลย มันมีตีมี่คอยชุบเนี่ยทุกคนก็จะลำบากหน่อยอะแบบเราจ่าย skill ไปเต็มชุดแล้วเขาได้ชุบอย่างเงี้ย ก็เหนื่อยฟรี ดักรอดักรอดักรอ มีใครมาไหมเอ่ย มาเถอะ มาไหม <laughs> นาคอสเนี่ยไม่เข้ามาตรงนี้แล้วนะตอนเนี้ย ตรงนี้คือเราคุมมานานแล้ว <laughs> เขาอยู่บนกันนะ คือผมจะเล่นในพื้นที่ของตัวเองนะครับผมเพราะว่าผมคุมตรงบูได้นะผมก็จะเล่นตรงบูไว้ยึดทรัพยากรตรงนี้ไว้ เอาไปต่อยลูกพ่อโบ๊ะโบ๊ะรัวหมัดเข้าไปครับผมหายไปเลย แล้วโบ๊ะต่อโบ๊ะโบ๊ะ ผมมันฟิกสวยถังยอน เอ้า ไม่รู้วิชามันไม่กระโดดเข้าไปอ่ะ ขังได้แล้วนะ โหน่าเสียดายจัง ตอนนี้เราต้องคาดหวังกับกิลเดอร์หรือว่าโอเมนที่จะจับมูลาดให้เรา คือผมเนี่ยไม่ชอบมูลาดเลย ดูดิผมทำอะไรมันไม่ได้อะ skill หนึ่งอะผมอาจจะปล่อยดักมันได้นะ คือผมดักพุ่มนี้แล้วกัน ใครเดินมาก็ มาแล้ว หนึ่งแล้วสองอู้ โดนสาวหมัด โดนสาวหมัดหายไปเลยโอ้โอ้ โอ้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 ย นี่มัน โดนปืนกลรัวยิงครับ มูลาดตายอย่างไว ก็หายหมดเลยนะเนี่ย น่าจะกลัวโดนดักพุ่มแล้วนะผมว่า เข้าไปลูกพ่อไปตี โปะปะโปะปะ คือเมจกับแครี่เขาเนี่ยเป็นตัวเล่นระยะทั้งคู่เลยนะ มันก็เลยแบบเข้าถึงยาก นี่นะเอาไว้โอ้ โหหายไปเลยผมเอ้ยแล้วไอ้เฟอร์บอลมันไม่ตบมูลาดอ่ะ ยากอยู่แล้วทุกคนตอนนี้ยากเลย <laughs> คือเราฆ่ายอนไม่ได้โจทย์เราเนี่ยคือฆ่ายอนเพราะว่ายอนเนี่ยเป็น damage หลักเลย แล้วก็จับมูลาดให้ได้ด้วยซึ่งผมจับมูลาดยากมาก สู้มูลาดยากอะสู้นาคอสยังดีสักกว่าถ้าเกิดแบบไม่ได้เล่นดักอะ ถ้าดักอย่างนี้ก็อาจจะได้อยู่อ้าว แล้วลิง ถ้าลิงไปจัดนาคอสแล้วก็เพื่อนเราจับมูลาดได้ฝันเป็นจริงแล้วทุกคน นี่แหละฝันที่เป็นจริงลุยดิอย่างนี้จบเกม แหมบทคือบทจะโดนก็โดนง่ายๆเหมือนกันนะไอ้มูลาด ผมตีบนละผมไม่สนเข้าไปลูกเข้าไปลูกเข้าไปรัวหมัดปบปรับปรับหายครับ ไอ้ยอน ขอขังหน่อยฮึบ ต่อยโอ้มันฟิก ไอ้กลับมาลูก กลับมาลูกต่อยมัน กดแข็ง ต่อย ต่อยดีๆ uppercut ด้วย skill 2ไปไว้ก่อนตั้งหลัก ปักฐาน stun แล้วก็หนึ่งไป เฮ้ยโอ้โหมันดิ้นรนมัน flick กลับมาโอ้โหมันจะเอาผมไม่ได้วะแต่ลูกผมมันเป็นคนดีอะเดลูกฉันเป็นคนดีอะ ช่วยฉันเสมอและ GG ครับผมเกมนี้ ก็เรียกได้ว่าเราเล่นตาม timing ของเรานะต้นเกมเราสามารถกดดันเขาได้โถมเขาได้นะครับผมแล้วก็ได้ยึดป่าได้คุมป่าด้วยนะครับนาคอสนี่แทบจะไม่ได้บูเลยนะครับผมในเกมนี้คือ เข้ามาก็โดนเราแบบ ลูก Ishar รัวหมัดเข้าไปก็ครึ่งหลอดหรือเผลอๆก็ปางตายแล้วนะครับก็ไม่กล้าที่จะเล่นต่อแล้วนะครับผม เกมนี้เราก็ MVP ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดู damage สักนิดนึงนะครับว่าเราจะจ่าย damage ไปเท่าไหร่นะครับ แต่ Ishar skin นี้เฟอร์บอลนี่มัน <laughs> หน้าตาผมไม่ค่อยชอบหน้าเลย damage 33% kill ไปทั้งหมด 11 kill เลยนะครับผมก็ ส่วนตัวแล้วก็เก่งดีนะครับถ้าเกิดเราเล่นตาม timing ได้นะแต่ถ้าเกิดผมคิดว่าถ้าเกิดเราทำต้นเกมไม่ได้ Ishar late game เนี่ยก็จะไม่ค่อยเก่งขนาดนี้เลยนะครับผมเกมเนี้ยเรายึดทรัพยากรได้เราคุม map ได้นะมันก็เลยดูดีนะครับผมแต่ถ้าเกิดเราทำแบบนี้ไม่ได้เนี่ยผมว่าก็ เป็นตัวหนึ่งที่ ก็ยังบอกไม่ได้นะว่าเก่งหรือไม่เก่งนะครับเป็นตัวกลางๆแล้วกันนะครับผมสำหรับฮีโร่ตัวนี้โอเคก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
How we growing, I'll be moving on. I'll be moving on.